อ่าเราก็เรียกว่าไต่จูไต่จูนะคะและในจังหวัดสิบสองปันนานี่มีประชากรประมาณหนึ่งล้านคนอ่าประกอบด้วยสิบสามชนเผ่าชนเผ่าอันดับหนึ่งก็เป็นชนเผ่าไตลื้อเรียกว่าไต่จูมีประชากรประมาณสามแสนกว่าคนลงมาก็คือชนเผ่าไอหนีไอหนีนะอยู่ทางประเทศไทยเราก็เรียกว่าชนเผ่าอาคา อ่าแต่ที่นี่เรียกว่าไอหนีจูอ่ามันจะเล็กจะพอ <laughs> อ่าและลงมาก็จะมีเผ่ายีอ่าเผ่าเยาเผ่าแมวอ่าเผ่าอาวาเผ่าจีโน่อื่นๆทั้งหมดมีสิบสามชนเผ่าและชนเผ่าสุดท้ายอยู่ในประเทศจีนก็เรียกว่าชนเผ่าอ่าจีโน่ก็อาศัยอยู่ในสิบสองปันนานี่มีประชากรแค่ สองหมื่น คน สองหมื่น คนค่ะค่ะและมีหนึ่งเมืองสองอำเภอเมืองก็เรียกว่าเมืองเชียงรุ่งหรือเชียงลุงใช่ไหมคะมันก็คือเป็นเมืองเดียวกันลงมาก็จะมีอำเภอเมืองล่ากับเมืองไห่และคนพี่น้องคนไทยเรียกว่าเชียงลุงก็คือคนจีนเราเรียกว่าเจียงหงเจียงก็คือเป็นเมืองหงก็คือนกยุงก็เรียกว่าเมืองนกยุงเมืองนกยุงค่ะและเรียกว่าเชียงลุงก็คือในอดีตนะคะเรากันว่าในอดีตนะมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเสด็จมาถึงที่เมืองนี้เมื่อพระพุทธเจ้ามาถึงก็เห็นฟ้ากำลังรุ่งขึ้นนะคะก็เรียกว่าเมืองเชียงรุ่งเมืองเชียงรุ่งนะคะคนท้องถิ่นก็ว่าจิงเจียงหงและมาทุกท่านนะคะแต่หญิงคนจริงว่าซีช่องปันนาก็คือเมืองที่ตอนนี้เราอยู่กันนะคะเพราะสัญลักษณ์ที่นี่ก็คือเป็นนกยูงกับช้างใช่ไหมคะเวลาเมื่อกี้เราลงมานะคะตรงที่หลังคาอ่าคือเป็นสถานีรถไฟก็เป็นหางนกยูงและโคมไฟก็เป็นช้างอ่าช้างค่ะเพราะเขาขอให้สาวอยู่ตรงที่ในสิบสองปันนานะผู้หญิงสวยเหมือนนกยูงผู้ชายตัวใหญ่ตัวแข็งแรงเหมือนช้างและในสิบสองปันนานะคะภาษาอันหนึ่งภาษาอันแรกของในสิบสองปันนาก็เป็นภาษาไตลื้ออ่าภาษาไตลื้อก็คล้ายๆภาษาทางล้านนาอ่าและอยู่ที่นี่นะถ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาเที่ยวจังหวัดสิบสองปันนาภาษาไตลื้อเราจะพูดว่าอินดีสุเจ้าตังไลมาแอวสิบสองปันนา อ่าสิบสองปันนาให้ภาษาเก่าแก่อยู่ตรงที่ทางประเทศไทยไม่ใช้สิบสองปันนาเราก็ยังใช้อยู่ก็กูมึงก็ใช้อยู่นะคะอ่ายังใช้กันอยู่นะคะเพราะเรามาเที่ยวจังหวัดสิบสองปันนานะเราก็มาดูวัฒนธรรมและมาดูชีวิตการเป็นอยู่ของชนเผ่าไตลื้อกันไตลื้อกันค่ะและไตลื้อก็คือเป็นชนเผ่าที่นับถือศาสนาพุทธ อ่านับถือศาสนาพุทธนะคะแต่ตรงที่นี่นะเรานับถือศาสนาพุทธหินยานและเวลาเข้ามาสิบสองปันนานะคะเราก็จะมีการไหว้พระใช่ไหมคะการไหว้พระค่ะค่ะและเข้ามาถึงที่นี่นะคะถ้าอู้ภาษาลื้อได้นะคะเวลาเราไปซื้อของนะคะเราก็อู้ภาษาลื้อสบายๆและอยู่ที่นี่นะไตลื้อเราก็จะมีชื่อของ ตัวเองนะคะ เวลาคนจีนเข้ามาถึงที่นี่นะ ถ้าเจอผู้หญิงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า นะ เราจะเรียกว่าสาวตัวลี ยี่สิบห้าถึงสี่สิบนะจะเรียกว่าอีนางตัวลี
สาวตัวดี
สี่สิบ ขึ้นไปน่าจะเรียกว่าแม่เฒ่าตัวลี แม่เฒ่าตัวลีนะคะอ่าผู้ชายก็เรียกว่าอ่ายี่สิบห้าถึงยี่สิบห้าก็เรียกว่าเบ่าตัวลี ก็ถือว่ายังโสดอยู่ยังไม่แต่งงาน ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ก็เรียกว่าไอ้เบ่าตัวลี สี่สิบ ขึ้นไปก็เรียกว่าพ่อเฒ่าตัวลี พ่อเฒ่าตัวลีนะ <laughs> รับไม่ได้เลยใช่ไหมขนลุกขึ้นเลยจะเรียกว่าพ่อเฒ่า อ่าว่าเข้าเมืองตาเหลียวเราก็เหลียวตาตามใช่ไหมคะ
ต้องเร็วตาตาม
มาถึงที่นี่นะคะ ห้ามเรียกผู้หญิงเฉาเจ๋นะคะ ถ้าอย่างนั้นก็เรียกว่า美女นอกจาก美女ก็เรียกอีนางตัวลีกับไอ้เบ่าตัวลีได้มาถึงที่สิบสองปันนานะคะ เราก็จะเป็นอีนางกับไอ้เบ่ากันทุกคนเลยค่ะอ่าต่อนนี้ไปนะน้องหยกก็จะเรียกทุกท่านอีนางตัวลีกับไอ้เบ่าตัวลีแล้วก็เหมือนน้องหยกก็ยินดีทุกท่านมาเรียกหนูว่าหยกตัวลีเหมือนกันนะคะก็